เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับ เฟืองปั๊มน้ำมันนะครับสำหรับรถ ฮอนด้า เวฟ นะครับหรือว่า ฮอนด้า ดรีม นะครับที่มีเฟืองปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ของใหม่นะครับของใหม่ ของเก่าเนี่ยเราเห็นว่าฟันมันรูดหมดแล้วนะครับแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเรายังฝืนใช้เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอตรงนี้ฟันมันรูดมุด มันจะทำให้ปั๊มน้ำมันไม่ทำงานนะครับพอปั๊มน้ำมันไม่ทำงานปุ๊บเนี่ย พวกน้ำมันเนี่ยมันจะไม่มาเลี้ยงที่ หัวลูกสูบนะครับทำให้ลูกสูบมันติดได้นะครับเราก็จะได้ทำการสกัดออกนะครับ วิธีการถอดตัวนี้คือว่าตัวนี้มันจะ ไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะครับเนี่ยมีอยู่วิธีเดียวคือว่าจะต้องได้ทำการสกัดออกนะครับแต่ว่าปัญหาของมันก็คือถ้าเกิดว่าเราจะสกัดแบบตรงๆแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ไอ้ก้านตัวนี้มันจะไปกระแทกโดนปั๊มตัวในนะครับไอ้ตรงฝาปิดตัวในมันเสียหายได้นะครับเราก็จะใช้ประแจเบอร์10นะครับประแจปากตายเบอร์10แบบบางๆนะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับเราก็เอามารองไว้ด้านในนะครับ รองไว้เนี่ยผมจะเสียบไว้ตรงนี้ เสียบไว้ตรงแกนมันนะครับ นี่รองไว้แล้วเราก็ถึงจะสกัดได้นะครับเวลาสกัดเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้แกนของปั๊มเนี่ยมันไปกระทุ้งโดนปั๊มตัวในมันแตกได้ครับ อันนี้เราก็ใช้ไขควงนะครับไขควงปากแบน เจียให้แหลมๆนะครับแล้วเราก็สกัดออกได้เลย แล้วก็ตอกแบบนี้นะครับ นี่ตอกแบบนี้ ตอกตรงลูกยางนะครับ ลูกยางตัวนี้มันแยกออกจาก ปกติลูกยางตัวนี้มันแยกออกจาก เหล็กอยู่แล้วนะครับเวลาที่เราสกัดนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับมันก็ไม่ได้แน่นมากนะ อันนี้มันหลุดแล้วนะครับที่จริงมันหลุดแล้วนะ มันหลุดแล้วแต่ว่า มันยังออกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังฝืดอยู่ อันนี้เราสกัดออกแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้มันแยกออกจากกันแล้ว เนี่ยตอนนี้มันแยกออกจากกันแล้วนะครับ เนี่ยมันแยกออกจากกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะดันเอาแกนตัวแรกออกมาก่อนนะครับ มันหลุดแล้วแต่ว่ามันยังแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะสกัดให้มันหลวมๆนิดนึง สกัดให้มันหลวมๆก่อน มันจะได้ออกมาง่ายๆนะครับที่จริงมันก็แยกจากกันแล้วนะครับ มันแยกออกจากกันแล้ว ใช้เบอร์10ใช้เบอร์10ดึงดีกว่า ผมใช้เบอร์10สวมเข้าไปนะครับตรงนี้มันจะมีเกลียวอยู่ ใช้เบอร์10สวมเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ดึงออกมา แน่น นี่ออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ หลุดมาออกมาแล้ว ดูสิครับฟันรูดมาแล้วนะครับ เดี๋ยววิธีการประกอบตัวเนี้ย มันก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันนะครับก็คือ เราจะต้อง ได้ทำการ ตัดปลายออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะแกะเอาตัวนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะแกะเอาชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็นเกลียวสวมไม่เฉยๆนะครับอ้าวไม่หลุด อีกที มันเป็นเกลียวสวมไว้เฉยๆโหแน่นเหมือนกันนะครับ อันนี้แน่นเลย เอาละเราใช้คอม้าแล้วกัน ปกติถ้า เรามีปากกาจับชิ้นงานเนี่ยแล้วก็ใช้ปากกาจับชิ้นงานก็น่าจะดีนะครับ เอา ใช้ตัวนี้ขัดนิดเดียวนะครับ เมื่อกี้มัน แน่นนะครับ เนี่ย สลับ ตอนถอดเนี่ยเราต้องสกัดออกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนประกอบเนี่ย มันจะ ใส่ไม่ได้นะครับมันจะใส่ไม่ได้เพราะแกนตัวนี้มันยาวไป เราต้องตัดแกนตัวนี้ออกนิดนึงนะครับตัดออกประมาณสักมิลนึงนะครับ ตัดออกประมาณสักมิลนึงไม่ต้องตัดเยอะนะครับ ประมาณสัก1เกลียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ปั๊มตัวนี้ตัว เฟืองตัวเนี้ยเราก็ต้องเจียแต่งด้วยนะครับ เฟืองตัวนี้เราก็ต้องเจียแต่งด้วย เมื่อกี้มันใส่อย่างนี้เนาะใส่อย่างนี้ไอ้ฝั่ง เนี้ยมันจะอยู่ด้านในนะนี่เพื่อนๆเนี่ย ฝั่งที่เป็นวาล์วตัวเนี้ยมันจะอยู่ด้านใน เวลาใส่เราก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ไอ้ฝั่งที่เป็นน็อตเรียบๆเนี่ยที่เกลียวเรียบๆเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ ฝั่งนี้เกลียวมันจะบุ๋มเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้เกลียวมันจะบุ๋มเข้าไป มันจะมีบ่าอยู่แล้วก็เอาด้านนี้ไว้ด้านในนะครับแบบนี้ ต้องใส่ให้ถูกนะครับ อยู่ลักษณะแบบนี้เพราะว่าผมจะใส่ตามแกนเดิมมันเลย เนี่ย ตัวนี้มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่แบบนี้ ไอตัวที่ด้านเรียบเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านที่มันเป็นหลุมๆเนี่ยอยู่ด้านในแล้วก็ ใส่ตามอันเดิมไป นะครับใส่ตามอันเดิม แต่ว่า ถ้าเราจะใส่แบบนี้มันใส่ไม่เข้านะครับมันจะติดตรงนี้ นี่ มันติดตรงนี้มันใส่ไม่เข้านะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคใส่อยู่ก็คือเราต้องเจียแต่งนะครับ ต้องใช้ไฟเบอร์นะครับเจียแต่งตัวซอสตัวนี้ให้เป็นร่องนิดนึง พอซอสตัวนี้เป็นร่องปุ๊บเนี่ยเราถึงจะเอาแกนเนี่ยสอดเข้าไป เราถึงจะสอดเข้าไปในแกนได้นะครับนี่ซอให้มันได้ ตำแหน่งแนวแกนนะครับ ตำแหน่งในแกนแล้วถึงจะประกอบเข้าไปได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเรามาทำกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา ตรงนี้เราจะตัดออกนิดนึงนะครับ มันยาวเกินไปนะครับมันจะใส่เฟืองไม่ได้นะครับตัดออกนิดนึงประมาณสัก2 มิลนะครับ ตัดทิ้งสัก2 มิล พอเราตัดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ตัวนี้ผ่าตรงกลางนะครับผ่านิดนึงเพื่อที่เราจะได้ใส่ปลายไขควงได้นะครับเราจะผ่าตรงกลางนิดนึงนะครับ อย่างพอเวลาเราผ่าปุ๊บเราก็จะสามารถเอาไขควงนะครับนี่ แบบนี้เข้าไปขันได้นะครับถ้าเราไม่ผ่าตรงนี้เราจะ เอาไขควงใส่แบบขันไม่ได้นะครับมันจะขันไม่ได้ อันนี้ก็ประกอบเข้าไป เนี่ย แบบนี้ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับเพราะว่าแนวในการวิ่งเนี่ยของตัวนี้มันจะหมุนเข้าอย่างเดียวมันจะไม่ได้หมุนออกนะครับ มันจะไม่หลุดแน่นอนนะครับมันจะไม่หลุดแน่นอนเพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะหมุนเข้าอย่างเดียวมันจะไม่ได้หมุนออก มันจะแน่นขึ้นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยระยะของเกลียวก็เยอะอยู่นะครับนี่ ระยะเกลียวก็เยอะอยู่นะครับประมาณ1 เซนนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่ ทีนี้ ตรงนี้เราก็ต้องเจียแต่งด้วยนะครับนี่เจียตรงนี้ออก เราต้องเจียตรงนี้ออกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเจียตรงนี้นะครับ เจียให้เป็นบ่านะครับ เจียเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาใส่เนี่ยเราต้อง เอาเฟืองตัวนี้สอดเข้าไปในบ่านะครับ แล้วก็ร้อยเนี่ยเราจะร้อยลักษณะแบบนี้ ร้อยเข้าไปในบ่าแล้วก็ถึงจะขันได้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่เจียตรงนี้มันจะส่วนใส่ก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหนานะครับ มันจะเข้า แกนตัวนี้ไม่ได้นะครับ มันหนาเกิน แต่ว่าเวลาที่เราเจียตัวเนี้ย เราต้องคอยแบบว่าอย่าให้มันร้อนเกินนะครับ เจียนิดนึงแล้วก็ไปแช่น้ำนะครับ อย่าให้มันร้อนเกิน เพราะว่า เฟืองตัวนี้มันเป็นลูกยางนะครับ ถ้ามันร้อนเกินลูกยางมันละลายได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เจียแต่งตัวนี้นะครับ บ่าตัวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ใส่แกน นี่พอเราเจียแล้วเราก็จะสามารถสอดตรงนี้ได้นะครับ ถ้ามันยังไม่ได้เราก็เจียเพิ่มอีกนิดนึงนะครับตรงนี้รู้สึกว่ามันยังเล็กอยู่ โอเคได้แค่นี้ก็พอนะครับ เนี่ยเวลานั้นมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อยู่แบบนี้ รับรองนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับไม่มีผลต่อเครื่องแน่นอนนะครับไม่มีผลต่อเครื่อง เดี๋ยวเราก็จะแต่งบ่าตัวนี้ให้มันเรียบนิดนึงนะครับตอนนี้มันจะคมไปหน่อยแล้วก็ปาดให้มันหลบคมนิดนึง โอเค เนี่ยได้แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะใส่เนี่ยเราต้องสอดเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับ ปึ๊บแล้วมันถึงจะหมุนได้นะครับแต่ถ้าเราไม่เจียแต่งลักษณะแบบนี้มันจะใส่ไม่เข้านะครับมันจะติดนะครับเพราะว่า ไอ้เฟืองตัวนี้มันหนานะครับมันหนามันจะเข้าไม่ได้นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ เอาละเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย เดี๋ยวเราก็จะใส่แกนเข้าไปก่อนนะครับ หยอดน้ำมันนะครับ ใส่แกนเข้าไป นี่ ใส่แกนเข้าไปแล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้มันจะมีเราได้ทำการบ่าเป็นร่องแล้วนะครับ บ่าเป็นร่องแล้วเราก็เอาร่องบ่าของเราเนี่ยใส่ไปในแกนนะครับ ใส่เข้าไป เนี่ย พอมันได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็เอาไขควงนะครับ ขันนะครับ ขันเกลียวนะครับ ขันแกนนะครับ เข้ามา ล็อกแล้วก็เอาไขควงล็อกแกนไว้นะครับ แล้วเรา ก็หมุนเฟืองนะครับ ผมก็จะใช้ไขควงล็อกแกนไว้นะครับ แล้วก็หมุนเฟือง นี่สุดแล้วนะครับ สุดแล้วเราก็ขันให้แน่นนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเฟืองปั๊ม น้ำมันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ